อันนี้อันนี้มัน STD มันมีกี่ลูกอะ STD อะ เออห้าลูกแล้วก็ชาร์ปหนึ่งอย่างละห้าใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเปิดสองสองสองลูกเลยในไลฟ์เดียวกัน แต่เดี๋ยวเราจะเปิด STD ก่อน โอเค สวัสดีค่ะ คอตตันค่ะพี่ คอตตันผู้ชาย ห่างหายกันไปนานแล้วกับไลฟ์นี้ ซึ่งก็หารีวิวเก่าไม่เจอแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ลิงก์รีวิวอยู่ไหนละเปิดใหม่ไปเลยค่ะ เปิดใหม่สิ้นเรื่องไปเลยจบนะคะสวัสดีนะคะไลฟ์นี้เปิด cotton ผู้ชายป้ายเดียวกันแต่สองเบอร์นะคะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนาะขออนุญาตเปิด STD ก่อนค่ะหน้ากระสอบแจ้งหนึ่งร้อย PCS นะคะ หน้ากระสอบแจ้งหนึ่งร้อย PCS ราคาเท่าไหร่ อ๋อ เฉลี่ยตัวหนึ่งสี่สิบกว่าบาทเอง เอาล่ะกระสอบรีวิวลดสองร้อยนะคะลูกค้าขา ไม่รวมส่ง อ่าใครจะรับรีวิวก็พิมพ์รับได้เลยใครอยากได้สอบใหม่มีว่างอีกสี่ค่ะ นานมากแล้วนะพี่ดำเนาะไม่มาเนาะโอ้ อ่ะพี่ดำตัดได้เลย ใครอยากจะได้ รายการนี้แจ้งมาได้เลย กระสอบใหม่ลูกค้าค่ะแคปหน้าจอมานะคะแล้วทักแชทมาเนาะ ทักแชทมาได้เลย ใครอยากรับสอบนี้ แจ้งมา เช็คเส้นหนึ่ง Men Cotton Pant ค่ะหนึ่งร้อย PCS ค่ะพี่ หนึ่งร้อย PCS นะคะแคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้แล้วทักแอดมินมาได้เลยนะ หนึ่งร้อย PCS ค่ะ ไม่มีมานานละ นานละแล้วก็หารีวิวไม่เจอแล้วด้วย แล้วก็ จำไม่ได้แล้วด้วย <laughs> ว่าล่าสุดมันมาเมื่อไหร่อ่ะ cotton ผู้ชายค่ะลูกค้ามาตัวนี้ราคาถูกนะคะเป็น STD เบอร์สองใช่ใช่เขาพับมาเนี่ยกำลังหาไอ้นี่อยู่เนี่ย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 คือเขาพับมาเป็นแพ็คที่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า รีดกระสอบละสามร้อยบาทพี่ รีดอย่างเดียวก็สวยแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาในการทำผ้านะคะรีดอย่างเดียวก็สวยแล้วรีดกระสอบละสามร้อยนะคะตอนนี้คิวรีดเราก็เริ่มเร็วเป็นปกติแล้วนะคะกลับสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ รีดได้เร็วแล้วนะคะลูกค้าไม่ต้องรอหลายวันนะคะไม่ต้องรอ สองสามวันนะคะ หลังจากโอนเราก็เริ่มรีดได้เลยนะโอเค อ่ะลูกค้าที่อยากจะให้รีดก่อนสรุปยอดแจ้งน้องแอดมินด้วยรายการนี้ค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะมา รายการนี้ค่า พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ลูกค้าพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่งมาเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมดูราคา สี่พัน กว่าบาทกระสอบนี้กดหนึ่งมาเลยค่ะ ถ้าใครพร้อมดูกระสอบนี้ราคา สี่พัน กว่าบาทกดหนึ่งมาเลยค่ะถ้าใครไม่พร้อมเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ คอตตอนผู้ชายนะคะหารีวิวไม่เจอแล้วพี่หารีวิวไม่เจอแล้ว ก็เลยเปิดใหม่สิ้นเรื่องไปเลยเออ ไซส์สวยอยู่นะ เออ หน้ากระสอบแจ้งหนึ่งร้อย PCS พี่จ๋าอ่าไม่มีคนอยากดูใช่ไหมถ้าไม่มีคนอยากดูเราไม่ต้องยกกัน เออนี่มันเป็นคาโก้ด้วยนี่หว่าพี่ดำ ตัวละสี่สิบกว่าบาทได้คาโก้ด้วยนะ เออนี่นี่คาโก้ด้วยนะ
มีการโกง
เออเอาไปเอาไปอ่ะใครอยากดูกดหนึ่งมาเลยค่ะ ใครอยากดูกดหนึ่งมาเลยค่ะเออได้ราคาโก้หลายตัวเลยนะเนี่ย ใครอยากดูกดหนึ่งมาเลยค่ะ ใครไม่อยากดูเราเรื่อยๆก่อนค่ะเราไม่รีบ จ็อกเกอร์เนี่ยโอ้นี่แรงเลือกคาโก้อุ้ยได้หลายตัวแล้วคาโก้ อ่ะลูกค้ายังไม่อยากดูเราไม่ต้องยกก่อน ลูกค้ายังไม่อยากดูเราไม่ต้องยกก่อน ใครอยากดูกดหนึ่งมาเลยค่ะ ดันหนึ่งมาเลยโอ้ยได้คาโก้เยอะได้คาโก้เยอะมาก ได้คาโก้เยอะเลยอะคาโก้ตัวหนึ่งสี่สิบกว่าบาทหาที่ไหนได้คาโก้ตอนนี้ต้นทุนในกระสอบตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วอะ
ได้หลายตัวเลยด้วย
เออ พี่ธานีหูขอบคุณมากเลยค่ะกดหนึ่งรีวายอู้ คาโก้โอ้ นี่คาโก้อีกแล้ว อันนี้คาโก้อะไรอ่ะ ผ้าสวยจังโอ้ยคาโก้สี่สิบกว่าบาทเอาขนาดนี้ก็เวอร์แล้วไหม พี่ธานีรับกระสอบนี้ ลดสองร้อยบาทไม่รวมส่งนะคะพี่หาแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลยพี่สวยมาก กระสอบที่หนึ่งได้พี่ธานีนะคะกระสอบใหม่มีอีกสี่ค่ะใครอยากจะรับแจ้งเลยพี่คาโก้ออกเยอะมากเลยอะ คาโก้ กระสอบนี้ยังไม่ได้พิมพ์ราคาเลย สี่พันเก้าร้อย ค่ะพี่หา สี่พันเก้าร้อย ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทพี่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทพี่หา สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะกระสอบที่เปิดลูกนี้พี่ธานีลดสองร้อยนะคะไม่รวมส่งนะ กระสอบใหม่แจ้งมาได้เลยอ่า โอเคกระสอบใหม่ทักมาเลยพี่ทักมาเลยกระสอบใหม่แจ้งมาได้เลย กระสอบใหม่มีอีกสี่พี่หา กระสอบใหม่มีอีกสี่นะคะพี่หากระสอบใหม่มีอีกสี่นะโอ้คาโก้หลายตัวอ่ะรีวายพี่รีวายรีวายตัวละสี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาทค่ะพี่หาสี่สิบเก้าบาท รีวายโอ้ย คาโก้ แรงเลิกคาโก้ ตัวละสี่สิบเก้าบาท พี่กระสอบคาโก้อ่ะสี่สิบห้ากิโลอ่ะ ออกกี่ตัววะ เจ็ดสิบตัวแปดสิบตัว
เจ็ดสิบถึงแปดสิบตัว
ต้นทุนเฉลี่ยตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทอ่ะ สี่สิบเก้าบาทพี่เอาไปแยกคาโก้เอาคาโก้ได้หลายตัวแล้วว่ะ ด็อกเกอร์โอ้โห กระสอบใหม่ว่างอีกสี่พี่หา กระสอบใหม่ว่างอีกสี่ค่ะ กระสอบใหม่ว่างอีกสี่ใครอยากรับกี่ลูกแจ้งเลยพี่แจ้งเลย Express Express ค่ะ คาโก้อีกแล้ว เนี่ยดูดิเออ เอลสามสิบสี่พี่ เอลสามสี่ คาโก้เห็นไหม เอลสามสี่ คาโก้ กระสอบใหม่แจ้งเลยเอาคาโก้ต่อเลย คาโก้ต่อเลยตรวจใบโพคาโก้ตรวจใบโพ สี่พันเก้าร้อย เท่านั้นค่ะพี่หาหนึ่งร้อย PCS ก็คือหนึ่งร้อยตัวนะคะ หนึ่งร้อย PCS คือหนึ่งร้อยตัวนะคะ ตัวนี้เหมือน Dockers ค่ะ Dockers อยากจะรับกี่กระสอบพี่จ๋าแจ้งเลยแจ้งเลยทักไปแล้วได้เลยพี่จ๋าสักครู่นะ กระสอบใหม่ว่างอีกสี่ค่ะ กระสอบใหม่ว่างอีกสี่ค่ะ หน้าโอเนวี่อ่ะ กระสอบใหม่ว่างอีกสี่ค่ะพี่หา โอ้ยไซส์สวยนะบานาน่าค่ะ เออ คาโก้นะดูกระเป๋าดิกระเป๋าข้าง เฮ้ยได้คาโก้เยอะได้คาโก้เยอะ American Eagle โอ้ลูกค้า กระสอบใหม่มีอีกสี่ลูกค่ะ กระสอบใหม่มีอีกสี่ลูกค่ะโคตรสวยเลยอะ Dockers ค่ะพี่ สี่พันเก้านะคะสี่พันเก้ หนึ่งร้อย PCS พี่หา Dockers ค่ะ Old Navy ค่ะ
ผมสั่งเลย
อันนี้ cargo เหรอเมื่อเมื่อกี้ cargo หลายตัวแล้วนะ พี่พี่เอ่อไอ้นี่ พี่ยกไปข้างข้างล่างอ่ะ โอ้ย Old Navy ค่ะพี่ ใส่ทำงานได้สบายๆเลยอ่ะ
รีดสวยเลย
โอ้รีดสวยโคกแล่นโหดูดิ โคตรสวยเลย ลูกค้าอยากได้กี่กระสอบแจ้งเลยนะคะ แจ้งมาได้เลย แจ้งมาได้เลยก็พับมาดีมากเลยค่ะ เขาพับมาสวยมากเลยพี่พับมาเป็นแพ็คอะ กระสอบแจ้งหนึ่งร้อย PCS นะพี่นะ Dockers พี่ Dockers เห็นไหมผ้านี้โหใช้ได้เลย สี่พันเก้าร้อย บาทพี่ตัวนี้งานใหม่นะคะ Made in ยู เอส เอ นะคะ ตัวนี้งานยังไม่ผ่านการใช้นะคะ ยังไม่ผ่านน้ำตัวนี้เป็นงานวินเทจค่ะ ยู เอส เอ นะคะ โอ้ยไซส์สวย ไซส์สวยเลย ลูกค้ารีบเลยค่ะ ว่าอีกสี่สอบนะคะ รีบเลย Old Navy ค่ะ รีดกระสอบละสามร้อยนะคะ ถ้าต้องการให้รีด Dockers ค่ะพี่ตัวนี้ไปแคร์ถ้าต้องการให้รีดนะคะ พี่แจ้งน้องแอดมินก่อนสรุปยอดนะ ตัวนี้ป้ายแคร์นะคะ งานวินเทจ Made in Dominican Republic ซึ่งเป็นงานที่ไม่ผลิตแล้ว โอ้ยี่ห้อเยอะนะ Old Navy ค่ะ Hollister โอ้ยยี่ห้อเยอะมากเลย เนี่ยดูดิ Dockers ค่ะ สี่พันเก้าร้อย พี่โปโลค่ะ Ralph and Lauren โปโล โปโล Ralph and Lauren Dockers อีกแล้วค่ะ ป้ายใหญ่ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ ลูกค้าค่ะ Dockers ค่ะ Boss ค่ะโอ้ยี่ห้อเยอะยี่ห้อเยอะยี่ห้อเยอะ Dockers เอายี่ห้อเยอะอยู่นะ
ยี่ห้อเยอะเกาหลีด้วยโปโลก็มี
โอ้ ไซส์ดีมากเลยนี่ใหญ่สุดก็สามสามหกสามแปดนะ ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ สำหรับไซส์แบบ โอ้สีนี้สวยชอบ เห็นสีเขียวไม่ได้ใจละลาย Made in Dominican Republic ค่ะ ทรงสไตล์วินเทจค่ะ Dockers นะคะ เฮ้ยกระสอบ Dockers ล้วนเดี๋ยวนี้ก็แพงนะพี่หกพันกว่าบาทอะตอนเนี้ย Dockers ล้วนๆอะเนี่ยเขาพับมาแบบนี้เลยพี่ พับมาแบบนี้เลย พับมาดีมากเลยค่ะ นี่คาโก้นะพี่ดำแยกเล่นๆนะไม่รวมกับที่ปูยกไปก่อนหน้านี้นะ เนี่ย เผลอๆได้ได้คาโก้เกือบครึ่งกระสอบสี่สิบห้ากิโลอ่ะ เนี่ย มีผ้าตารางด้วย สี่พันเก้าร้อย ลูกค้าอยากได้กี่สอบแจ้งเลย รับกี่กระสอบแจ้งได้เลยพี่จ๋าโอเนวี่ Dockers Dockers นี่ไม่ไม่ค่อยมีมาแล้วนะ Dockers ล้วนนะ
ยังไม่มีมาเลย
เออไม่มีมาเลยเพราะว่าราคามันแพงพี่ ราคามันแพงอ่ะมันกระสอบร้อยตัวของ Dockers อ่ะ หกพันกว่า โปโลนะ Ralph and Lauren โปโลได้ยี่ห้อเยอะมากเลยค่ะ อ่ะลูกค้าเริ่มทักแชทเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะลูกค้าเริ่มทักแชทมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ขออนุญาต เอ่อไม่ไม่ได้ดูจำนวนนะคะว่าเหลือกี่กระสอบรบกวนลูกค้าแจ้งทางแชทได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยทักแชทมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้งาน ยู เอส เอ ค่ะวินเทจ ป้ายแคร์ด้วยพี่ ยู เอส นะคะ แบบนี้ก็ไม่ผลิตแล้วด้วย เออ Dockers ค่ะ Tommy ค่ะ Hilfiger Tommy เออเอาเอาเอา Forever เออยี่ห้อเยอะมากเลยพี่จ๋า ยี่ห้อเยอะ Doc ค่ะ Doc Doc แชปนี่เป็นไง งานแรก็มา รับกี่กระสอบแจ้งไว้นะคะ เดี๋ยวทยอยสรุปยอดให้นะพี่นะ โอนวันนี้ก่อนบ่ายสองส่งวันนี้นะคะ โอนหลังจากบ่ายสองส่งอีกทีหนึ่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะพี่นะ ขออนุญาตให้สิทธิ์ลูกค้าที่พร้อมโอนก่อนทุกกรณีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จองไว้นะคะแล้วจะโอนตอนกี่โมงรบกวนแจ้ง น้องแอดมินด้วยนะคะถ้าสรุปยอดแล้วหายคือเราขอผ่านนะพี่นะ ซี เค ค่ะ Calvin Klein ค่ะ Calvin Klein งานใหม่ได้เยอะอยู่นะ งานที่แบบยังไม่ได้ผ่านน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ บานาน่า รีวายไหมอ้ารีวายอีกแล้ว โอ้ยสี่สิบเก้าบาท ตัวละสี่สิบเก้าบาท อ่ะ จัดไปเลยพี่ กี่กระสอบเอาเลยไวๆเลย ไวๆเลยพี่ Doc ค่ะ Doc Doc Dockers นี่ดูดิโอ้ผ้ามันสะอาดดีนะ ยกเพลินเลยอ่ะ ไม่เปื้อนเลยอ่ะ ยกเพลินมากเลย นี่งานใหม่ๆพี่ งานยังไม่ผ่านน้ำนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คาโก้นะคะไอ้ที่เรายกไปก่อนหน้านี้ก็ ผ่านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้ผ้าคล้ายๆผ้าแคนวาสนะคะ กระสอบนี้จะได้คาโก้กี่ตัวโอ้โห กระสอบแจ้งหนึ่งร้อย พี ซี เอส พี่ ต้นทุนเฉลี่ยสี่สิบเก้าบาท งานใหม่ยังไม่ผ่านน้ำ นี่นะคะแถบไซส์ยังอยู่นะแถบไซส์ยังอยู่เป็นงานใหม่พี่ นี่ดูดิ Dockers นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าสอบนี้นะคะได้คาโก้กี่ตัว นี่ ลีค่ะเมื่อกี้ Wrangler ไปแล้วนะเอาลีคาโก้ไป โอ้ โหยี่ห้ออะไรเนี่ย Abercrombie พี่ ปาด Abercrombie ยังหนักเลยอะ หนักกระเป๋าอะกระเป๋าเยอะจัดคาโก้ต่อเลย ผ้าตารางพี่จ๋าโอ้ยเอวสามสิบสองงานเดินป่า งานเดินป่าเอวสามสองอ่ะ Mountain ต่อโหมาครบมาครบ Mountain ต่อค่ะ นี่นะคะสุดท้ายตัวนี้ยี่ห้ออะไรวะ Violet ตัวนี้ผ้าสวยมากเลย สุดท้ายไหมอ๋อยัง <laughs> คิดว่าสุดท้ายละ Wrangler พี่ Wrangler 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 เอวสามสิบสองคาโก้ สุดท้ายค่ะ นี่คาโก้โอ้คาโก้ได้เยอะ ได้เยอะมากเลยอ่ะไป พี่ดำ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดชาร์ปหนึ่งนะคะชาร์ปหนึ่ง ราคา ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะเปิดชาร์ปหนึ่งนะคะ กระสอบที่สองค่ะพี่ ต่อไปกระ สอง